ห้ามพลาดเครื่องสับวัชพืชไอเทค 3 รุ่นที่ทุกท่านรอคอย ทุกรุ่นจะมีเฟืองรีดให้แตกก่อนนำเข้าไปสับ ล้ออัปเกรดใหม่แข็งแรงเคลื่อนย้ายสะดวกพร้อมระบบเบรกในตัว มีเกียร์ปรับช้าเร็ว มีจอดิจิตอลแสดงกระแสไฟ และมีเบรกเกอร์ในตัว มอเตอร์4แรงม้าเต็ม ระบายความร้อนได้ดี สับได้ไว ได้ผลผลิตที่มากขึ้น มาดูรุ่นแรกกันค่ะ รุ่น 4 ใบมีดราคา 11,900 บาทค่ะ และรุ่นที่ 2 ค่ะ รุ่น 8 ใบมีดราคา 13,900 บาทค่ะ และรุ่นท็อปสุดค่ะ GoTech Card 26 ใบมีด ราคา 16,500 บาทค่ะ มีใบมีดมากที่สุด หนาคม ทนทานค่ะ มีระบบล็อก 2 ชั้น มีสายพานลำเลียงวัชพืชโลหะอัตโนมัติ มีกรวยด้านบนบรรจุวัชพืชขนาดใหญ่และวัชพืชชนิดผลค่ะ มีถาดรองรับวัชพืชตกค้าง ทางบริษัทมีอะไหล่ขายครบทุกชิ้นส่วน และมีบริการหลังการขายตลอดอายุการใช้งานเลยค่ะ